วันนี้เราจะมาตามกระแส Popcat กัน
สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงคุณกดได้เป็นแสนๆครั้งเนี่ยใครทำได้บ้าง
ไป ไปลูก Popcat
ฟังเสียง ฟังจากเสียงครับทุกคน
เหมือนแม่งค้างแก
นี่นี่ดูเลขมันวิ่งนะเว้ยแต่ว่ามันไวมันแบบ เห็นนะแปดร้อย
เย้
บอกเลยแก๊งมีอยู่ว่าน่าจะเป็นผมนี่แหละที่มีคะแนนเยอะที่สุด
ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ประมาณแสนหนึ่งไม่ก็สองล้านกว่า นี่ชิวๆนี่
สวัสดีครับชาวมีอยู่ว่า
รู้
สวัสดีครับผมบอลมีอยู่ว่านะครับ
วันนี้เราจะมาตามกระแส Popcat กัน
มันเป็นเกมที่เราเอานิ้วแค่แตะที่ตัวแมวอย่างเงี้ยครับแล้วแมวมันก็จะอ้าปากแบบเสียงแบบนี้ จริงๆแล้วมันมันคือเกมอะไรกันแน่อันนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลมาจริงๆแล้วเขาบอกว่าไอตัวแมวเนี่ยมันคือแมวเหมียวหน้าตาจิ้มลิ้มเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆด้วยนะครับซึ่งเจ้าแมวตัวเนี้ยมันชื่อว่าโอ๊ตมิลเป็นแมวของผู้ใช้บัญชี Twitter ที่ชื่อว่าซาเวีย บี เอฟ บี ชาวอเมริกันผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะที่ได้โพสต์คลิปแมวของตัวเองกำลังอ้าปากก่อนที่จะนำมาตัดต่อใส่เสียงป๊อป นะครับแล้วก็เขาตัดต่อเสียงเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาเผยแพร่ลงในเว็บ Reddit ประมาณว่าเป็นแบบเว็บพันทิปของบ้านเรานะครับประมาณนั้นแล้วก็ที่มาของที่แมวมันอ้าปากไอแมวโอ๊ตมิลนะครับที่มันอ้าปากเพราะว่าตอนนั้นน้องเห็นแมลงอยู่นอกหน้าต่างก็เลยทำท่าแบบกระตุกปากทำท่าแบบงับปากอย่างเงี้ยครับผม จะทำเสียงร้องเท่านั้นเองอันนี้เขาบอกว่าประมาณสองร้อยสิบเอ็ดประเทศนะครับที่ร่วมในการคลิกตัวไอ้ Popcat เนี่ยเพื่อแข่งกันเป็นที่หนึ่งของโลก
และตอนนี้เราก็มี challenge กับแก๊งมีอยู่ว่าว่าเราจะแข่งกันกด Popcat
แต่นอกจากกดเพื่อชาติแล้วเรายังขิงกันตอนนี้ทุกคนกำลังขิงกันบอกว่าให้เวลาครึ่งชั่วโมงใครจะกดได้เยอะกว่ากันเนี่ยอันนี้อันนี้
เทปอยากจะมาแชร์กันว่าใครมีไอเดียในการกด Popcat ที่แบบ เร็วๆบ้างภายในเวลา สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงคุณกดได้เป็นแสนๆครั้งเนี่ยใครทำได้บ้าง
โดยแต่ละคนจะมีวิธีใดก็ได้ที่จะกดให้ได้เยอะที่สุด และนี่คือวิธีการของเรานะครับ ก็คือเราจะใช้เครื่องนวดไฟฟ้าของที่บ้าน เราจะมาลองนิ้วเราเงี้ย ถ้านิ้วเรามัน <laughs> กดรัวๆ
ไม่พูดทำทำเพลงมา Popcat มา อันนี้ของผมของบิวเริ่มจากศูนย์นะครับทุกคนนะกดเป็นหนึ่งอ่ะอันนี้ขึ้นศูนย์นะ อ่า ผมคือหนึ่งในกำลังหลักของประเทศไทยบอกเลย
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับว่าเทปทำไปได้กี่ครั้งครับไปดูกันเลยครับ
โอเคไป
คือ Popcat อ่ะ มันจะทัชได้ทั้งหมดกดพร้อมกันได้กี่นิ้วในหน้าจอก็ได้เว้ย การที่เราเอามือวางอย่างเงี้ย อันนี้คือกดไปหนึ่งทีก็จะเป็นห้าครั้งใช่ไหม ถ้าเรากดอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วกว่า มันเหมือนเป็นเลขยกกำลังอะทุกคน อ่า
อ๋อกดสามนิ้วเว้ยกดสามนิ้วสามนิ้ว ดูดิ คือถ้านิ้วเดียวมันช้าแต่ถ้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามดูดิเป็นจังหวะเจอแน่
เอาเอาแบบเลเวลแบบธรรมดาก่อน โอ้โหเจ็บอยู่นะไอ้สัตว์ดูนิ้วผมสั่นนะทุกคน
หนึ่งนาทีผ่านไป ฟังเสียงผมกดด้วย
จะพันแล้วทุกคนต้องกดดีๆด้วยนะ ไม่งั้นแม่ง มันเด้งหน้าเว็บอ่ะ นั่นไง นั่นไง
เทปบิวไบเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกู นี่นี่ ความพลิ้วความพลิ้ว สู้เพื่อชาติเว้ย
ดูนิ้วผมสั่นนะทุกคน
นี่นี่ ความพลิ้วความพลิ้ว
ไอบอลได้เท่าไหร่วะ น่าจะไม่เกินหมื่นแหละไอบอลอ่ะ อันนี้สองนาทีแล้วทุกคน
ไปลูกไปไป
หนึ่งพันหกร้อยแล้ว เมื่อยมือมาก เมื่อยมือมาก
ตัวเลขผมขึ้นโหดมากแล้วผมอยากจะให้ทุกคนเห็นอยู่ แต่ว่า ท่านี้มันถนัดกว่า มันได้นานกว่า
โอ้ยเมื่อยเหมือนกันเนี่ย
สี่พันสี่ร้อยสี่พันห้าร้อย
ฟังเสียง ฟังจากเสียงครับทุกคน
Oh my god.
ไป Popcat
เห็นในเพจอะครับว่า โอ้ทุกคนนึกว่าค้างไปแล้ว เหมือนแม่งค้างแก
นี่นี่ดูเลขมันวิ่งนะเว้ยแต่ว่ามันไวมันแบบเห็นนะแปดร้อยเก้าร้อยเห็นนะมันมันแค่แบบมันไวมากเว้ยทุกคน
เยี่ย โอ้ตอนนี้ไปที่หกพันแล้วทุกคน
บอกเลยแก๊งมีอยู่ว่าน่าจะเป็นผมนี่แหละที่มีคะแนนเยอะที่สุด
ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ประมาณ แสนหนึ่งไม่ก็สองล้านกว่า พวกนั้นก็น่าจะได้ประมาณหมื่นหนึ่งแต่เจอความไวของผมไหมเจอความไวของผมไหมใช้ได้ทุกนิ้วดูดิ น่าจะได้ประมาณแสนน่าจะได้ประมาณแสนแสนแสน
นี่ นี่ทุกคน
Oh my god.
แนวนอนดีกว่า เหมือนมันกว้างกว่า
ตอนนิ้วนิ้วนิ้วมันเริ่มไม่ประสานแล้วอ่ะ นิ้วมันเริ่มแบบ มันไม่แบบ แล้วอ่ะ เริ่มรวนแล้วทุกคน
ของเราที่ต้องทำให้ได้ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
เดี๋ยวมาไปหาตัวช่วยกัน
จะหมื่นแล้วทุกคนจะหมื่นแล้วเว้ย อีอี หนึ่งหมื่นแล้วภายในเวลาเจ็ดนาทีสามนาทีครับต่อ
ผมแมว โชว์ให้เด็กมันดูมีอะไรนี่ ชิวๆ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตอนนี้นิ้วแม่งรวนแล้วอะ
เช็ควิวไบเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไม่ได้มือเดียวนี่ นี่โชว์ให้เด็กมันดู นี่ชิวๆนี่
การไม่ดังสักทีไป
นี่นะ สุดยอด แต่ตอนนี้ตัวเองไม่ไหวแล้วนะผมจะไม่ไหวแล้ว
สี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปด
ตอนนี้ผมทำไปทั้งหมด สองหมื่นสองโอ้ iPad ร้อนจีเลย สองหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ
หมดเวลา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทั้งหมด สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า แล้วเรามาดูว่าของคนอื่นจะได้เท่าไหร่ต้องขยันอะไรขนาดนั้น
อ่ามันไม่ดังอ่ะแต่ว่าหมดเวลาแล้วจริงๆนะตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก คะแนนเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าคนอื่นเขาจะได้เท่าไหร่ Let's go
อ่ะ หมื่นหนึ่งแล้วแป๊บเดียวเอง ก็ ไม่ต้องครึ่งชั่วโมงหรอก หมื่นหนึ่งก็พอพวกนั้นครึ่งชั่วโมงไม่น่าจะถึง โอเควันนี้แค่นี้พอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
โอเคครับพี่ๆเป็นไงบ้างครับ
ของพี่ไม่ไม่ค่อยเมื่อยมันมีตัวช่วยกดไปล้านกว่า
นี่โชว์ให้เด็กมันดู นี่นี่ดู
รู้รู้ยังเนี่ยพวกนี้รู้รู้กันยังเห็นพุทธยังเนี่ยผมกดไปล้านกว่า
อ๋อกูเห็นกูแอบเข้าไปส่องแล้วค่ะหมื่นเท่านั้นแหละหมื่นเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
แต่ละเนี่ย
โอ้โห ขี้คุยจริงแล้วอันนี้ไม่ใช่ท่าไม้ตายจริงๆท่าไม้ตายกูจะงัดออกมาแล้วแบบพวกมึงจะแบบอายกันอะ
ผมเอา
กูอะมีการแบบกูมีความสามารถในการใช้ข้อมือตัวเองอย่างเงี้ย
แล้วก็ เออมัน มึงมึงจะทำได้อยู่ประมาณห้านาทีและมึงจะเริ่มเมื่อยกับการเกร็งกล้ามเนื้อด้วยจริงๆอ่ะถ้าถ้าเครื่องไบค์อ่ะไบค์ไม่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 มานั่งจี้นิ้วเดียวอ่ะ น่าจะได้เยอะนะเว้ยถ้าสมมติไบค์จี้ที่ข้อมือเหมือนพี่อ่ะได้น่าจะได้เยอะกว่า
อืม อ๋อ มามาโชว์คะแนนกันหน่อยครับบิวได้เท่าไหร่
บิวที่หนึ่งกูที่สองไปที่สามบอลที่สี่
กดไปแล้วสิ
เนี่ยขี้โกง
มาดิ
ใช้ iPad ไปกดเลย
ก่อนปิด
ตอนนี้พี่บอลบวยใช่ไหมถ้าถ้าเจอกันอ่ะถ้าเรามี challenge เล่นเกมอะไรกันพี่บอลต้องเป็นตัวโดนก่อนนะ
ได้
เป็นยังไงครับ challenge นี้
ไร้สาระดีแต่ก็สนุกดีสัตว์เพราะอย่างกูตอนแรกกูก็ตั้งเป้าไว้แค่ไว้แค่หมื่นเดียวอะไรเงี้ยแต่ตอนกดไปประมาณสามพันกูก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันก็นานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้สามพันเนี่ย
อืม อืม
อืม
มันเหมือนเอาเอาชนะตัวเองให้ได้แค่นั้นเอง
ตอนแรกก็สงสัยนะว่า challenge นี้มันมาได้ยังไงวะไม่รู้ว่าต่างประเทศเป็นยังไงนะครับแต่ว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เมืองไทยว่างงานเยอะครับตอนเนี้ย
ว่าง
เมืองไทยคลิกเข้าลิงก์เก่งที่สุดในโลกลงทะเบียนเก่งอีดอก
ไหนจะมี
จริงๆแล้วคนคนไทยเก่งเรื่องลงทะเบียนมากขึ้นไง
ไทยชนะ คนละครึ่ง
เพราะว่าคนไทยอ่ะฝึกซ้อมกับการลงทะเบียนเราชนะไทยชนะคนละครึ่งมาแล้ว
อืม
ภายในเวลาแค่สามนาทีอ่ะคนสี่ล้านคนไม่ลงทะเบียนเราคนละครึ่งได้มึงคิดดูดิเขาต้องคลิกเร็วขนาดนั้นเนี่ย
อ่าเออ
ต้องแหกตาตื่นมาแย่งกัน
เขาซ้อมมาแล้วไง
เออ
นั่งเฝ้าตีสี่อย่างเงี้ย
อืม
โอเคพี่
ไอ้เหี้ยพอ พอเริ่มเปิดทะเบียนเปิดลงทะเบียนตอนหกโมงใช่ป่ะหกโมงหนึ่งนาทีแม่งเต็มแล้วอ่ะสี่ล้านสิทธิ์อ่ะบางทีอ่ะโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Oh my God.
sub ให้ด้วยนะครับกับ challenge ที่เป็น Popcat
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
แล้วไปกดต่อดีกว่า